สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 370 หรือ 370 นะคะ 1 เซตจะมี 4 กระถางนะคะ ราคา 200 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ 4 ก็จะเป็นแถม 2 ก็จะเป็นตัวนี้สตาร์เกิลจี1ถุง แล้วก็อ้อนมะโคด1ถุงนะคะ วันส่งปูก็จะติดวิธีการใช้ให้นะคะ นี่พอนี้เพิ่งกรอกเนาะเลยยังไม่ได้ปริ้นติดให้นะคะ4แถม2 200 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 6 กุมภานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 7 กุมภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP เนาะ EP ที่ 370 นะคะ EP วันนี้ก็บางเซตก็มี 2 ต้นในกระถางเนาะ บางเซตก็จะเป็น 1 ต้นในกระถางล้วนก็มี แต่ก็ให้พิจารณาดูนะคะ ชอบเซตไหน โทรมาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ แต่ปูบอกก่อนว่าดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยเนาะ เผื่อโทรมาแล้วเซตที่อยากได้ในใจเซตแรกอ่ะ อาจจะขายไปแล้วนะคะ จะได้มีเซตสำรองไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตนะคะ เซตที่ 1 นี้จะเป็นโทนออกชมพูนะคะ กระถางที่ 1 ตัวนี้จะเป็น 10 หมื่นเนาะ ตอนโปรเคลียร์ตู้ปูแจ้งไปว่าเป็นเงินหมื่นนะคะ แต่ว่ามันเป็น10 หมื่นเนาะ นี่นะคะ10 หมื่นตัวจริงๆก็จะมีทั้งป้ายและด่างนะคะ แต่อันนี้มันไม่ป้ายเนาะ10 หมื่นจริงๆมันที่เห็นตอนเนี้ยมันจะเป็นป้ายเขียวนะคะ แต่อันนี้มันก็จะออกด่างๆแบบนี้นะคะ10 หมื่นนะคะ สีชมพูนะคะ1นะคะ2ตัวนี้บอนกาบเทพโสธรนะคะ ก็นี่เป็นกัดสีเป็นสีชมพูนะคะ เทพโสธรนะคะ2นะคะ3ตัวนี้นี่เศรษฐีริมหน้าก็จะกัดออกมาเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะคะ นี่3 4ตัวนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ตัวนี้ชมพูโดยไม่ต้องพูดถึงเลย ขอบเขาเขียวพื้นชมพูเนาะหนุมานตัวนี้จะเป็นสีชมพูอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ใบเดี๋ยวเขาก็ทิ้งนะคะ ไม่มีผลเนาะนี่น่าจะโดนเป็นตั๊กแตนนี่นะคะหนุมานเข้าเฝ้านะคะ เซตที่1นะคะ เซตต่อไปเซตที่2นะคะ กระถางที่1จะเป็นเบญจรงค์น้ำทองเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ นี่ด่างสวยๆเลยหลอดใหม่ก็ด่าง เบญจรงค์น้ำทองนะคะ1 2ธาตุบางแก้ว2ต้นในกระถางนะคะ หน้าชมพูอมม่วง นี่นะคะธาตุบางแก้ว2 3พันดาวนะคะ ดูไซส์โตๆเลย ก็พักไม้ไว้วัน2วันเนาะแล้วก็ค่อย up ขึ้นกระถาง8ได้เลยเนาะไซส์นี้นะคะเนี่ยพันดาวนะคะ3 4ตัวนี้จะเป็นจังหวัดลำพูน3ต้นเลยเอาไปจุกๆนี่นะคะลำพูนนะคะ เซตที่2นะคะ เซตต่อไปเซตที่3เป็นเซตหน้าเข้ม กระถางที่1ซอมบี้นี่ ซอมบี้ก็จะเข้มได้กว่านี้นะคะเป็นน้ำตาลเข้มเนาะ แม่หนึ่งเหมือนจะเป็น ลูก2ต้นเลยนี่นะคะซอมบี้นะคะ1กอเลย2วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะไม้เก่าพื้นแดงขอบเขียวใบแข็งก้านแข็งก็2ต้นในกระถางนะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์3ตัวนี้นี่ เพชรมณฑลตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงยิ่งได้แดดยิ่งสีเข้มสวยนะคะนี่นะคะ3 4เพชรสีนินไม้ใบแข็งก้านแข็งนี่นะคะหน้าเข้มๆนี่ เซตที่3นะคะ เซตต่อไปเซตที่4นะคะกระถางที่1ดารานพรัตน์ นี่ด่างสวยๆเลยดารานพรัตน์นะคะ1นะคะ2ศิลาหุ้มทองเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะก็ติดด่างๆมาแบบนี้ นี่2ต้นในกระถางนะคะศิลาหุ้มทอง3ตัวนี้จะเป็นนี่ งามวงวานนะคะเนี่ยต้องโตขึ้น โตขึ้นมันจะเห็นความด่างเนาะเนี่ยอันนี้ก็นี่เริ่มเห็นละ สีมันจะกลมกลืนกับพื้นเขานะคะเนี่ยงามวงวาน3นะคะ4หน้าเข้มนี่ ตัวนี้จะเป็น ดาวอังคาร เขาจะเป็นด่างๆเปิดๆตรงหูนี่นะคะหน้าเข้ม เซตที่4นะคะเซตต่อไปเซตที่5นะคะกระถางที่1พรพุทธะนะคะไม้เหลืองด่างแล้วก็จะมีเม็ดออกเป็นแดงๆแบบนี้นะคะ พรพุทธะนะคะ1 2ขุนรัตนาวุฒิก็จะเริ่มกัดเป็นสีแดงมีลูกหนึ่งนะคะเนี่ย ขุนรัตนาวุฒินะคะ3จะเป็นสีคุณปลื้มนี่นะคะเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะสีคุณปลื้ม4ตัวนี้ เท้าคนทัน นุราชดูสีชมพูสวยมากฟอร์ม2ต้นเป็นไม้เก่าอันนี้ไม้เก่าทรงเนี้ยทรงใบแบบเนี้ยคือเป็นกอยิ่งสวยนะคะดู สวยมากเท้าคนทันนุราชนะคะ เซตที่5นะคะ เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1สบายนางฟ้า2ต้นในกระถางไปไล่แดดก็จะกัดพื้นแดงขอบเขียวนะคะโตเต็มที่มีหูใต้ใบนะคะ สบายนางฟ้า2ตัวนี้จะเป็นนาคราชนะคะโตเต็มที่พื้นแดงขอบเขียวเช่นกันตัวนี้ก็สวยยิ่งแก่จัดยิ่งแดงยิ่งสวยนะคะ2ต้นในกระถาง 3พันดาวนี่ เม็ดดาวกระจายเข้มสวยมาก 4ตัวนี้จะเป็น บอนกาบอันนี้ มันเป็นโคนติด พรมณีนะคะบอนกาบหน้า ด่างๆเปิดๆแบบนี้เลยพรมณีนะคะ เซตที่6นะคะ เซตต่อไปเซตที่7นะคะ1จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดจะเป็นตัวเจน1นะคะอันนี้ใบใหม่ล่าสุด นี่นะคะด่างอย่างนี้เลย เกาะเกร็ดนะคะ1 2ราชาวดีนี่3ตัวนี้จะเป็นงามวงวานนะคะเนี่ยเปิดด่างมาอย่างนี้ นี่นะคะงามวงวาน นี่4ตัวนี้จะเป็นหลวงปู่หิน2ต้นในกระถางตอนนี้ยังไม่เห็นความสวยนะคะเดี๋ยวรอแก่จะจัดก็คือจะกัดออกมาเป็น น่าจะเป็นสีออกส้มๆนะคะจะสวยจะกัดทั้งใบเลยนี่2ต้นในกระถาง เซตที่7นะคะ เซตต่อไปเซตที่8เซตไม้ด่าง1จะเป็นสุดรักนะคะสุดรักก็จะด่างออกเหลืองๆขาวๆแบบนี้นี่ ใบนี้วันส่งอาจจะเหลืองเนาะเอาออกให้ก็จะเป็นฟอร์ม3ต้นนี่ ด่างสวยๆเลยสุดรักนะคะ1 2ตัวนี้จะเป็นไทยวิจิตรเป็นไม้ด่างออกขาวออกเหลืองเหมือนกัน ปกติไม้ด่างก็จะเป็นขาวเนาะอันนี้มันปนเหลืองมา นี่นะคะ ไทยวิจิตรนะคะ2 3เจ้าปอแก้วนี่เป็นฟอร์ม3ใบ2ใบ1หลอดนี่ด่างสวยๆเลยเจ้าปอแก้วนะคะ3 4ตัวนี้จะเป็น เทพราชาบอนกาบด่าง ตัวนี้ก็ด่างออกขาวออกเหลืองถ้าเขาไม่ด่างมันก็จะเป็นกัดออกเป็นสีชมพูทั้งใบนะคะเนี่ยแต่เม็ดเขาก็จะมีเม็ด แดงเม็ดชมพูเนาะนี่ เซตที่8นะคะ เซตต่อไปเซตที่9นะคะ1จะเป็น เพชรบ้านปทุมดูป้ายสวยอยู่นอกตู้จะเตี้ยแล้วก็สวยเข้ม นี่นะคะเพชรบ้านปทุมนะคะ1ไซส์โตๆเลย2เศรษฐีสุพรรณฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะเนี่ยเริ่มกัดชมพูละ อีกนิดก็จะกัดสวยเนาะแต่ถ้าขั้นสุดก็คือจะสวยมากเลย2ต้นในกระถางนะคะ3เพชรมณฑลนี่2ต้นในกระถางเลย ใบแข็งก้านแข็งนะคะ กัดหน้ามาสวยละ4ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ใบหอกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มหน้าเข้มขึ้นหน้าเข้มขึ้นนะคะ2ต้นในกระถางเช่นกันเป็นชิ้นผ่านะคะตัวนี้ นี่นะคะ เซตที่9นะคะเซตต่อไปเซตที่10ก็จะออก ไม่เชิงว่าหน้าเข้มเนาะ1ตัวนี้จะเป็นศิลาเพชร นี่ ศิลาเพชรนะคะ1 2วังทอง2ต้นในกระถางนี่ วังทองนะคะ2ต้นในกระถาง3เทราปตีก็2ต้นแล้วก็มีต้นเล็กๆปูไม่นับเนาะปูจะนับต้นใหญ่2ต้นนะคะเทราปตีนะคะ2ต้นในกระถาง4จะเป็นเมืองพิจิตรแผง นี่นะคะหน้าแผงไซส์โตๆแบบนี้เลยเมืองพิจิตรหน้าจดทะเบียนก็จะเป็นหน้าแดงกระดูกดำแต่นี่มันเป็นขอบเขียวมาเนาะเมืองพิจิตรแผงนะคะ เซตที่10นะคะ เซตต่อไปเซตที่11นะคะกระถางที่1ช้างไทยนะคะฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นไม้กัดสีนะคะเนี่ยเม็ดสีเริ่มมาละ2ต้นในกระถางนะคะช้างไทย2นารีบูรพานะคะ2ต้นในกระถางเช่นกันป้ายสวยๆเลย นี่นารีบูรพา3ตัวนี้จะเป็นยาย่าดูกัดสีกัดหน้ามาสวยมากยาย่าเป็นไม้กัดสีนะคะ ก็จะกัดเป็นสีชมพูแบบนี้แล้วมีต้นลูกเล็กๆ3นะคะ4เรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองเอาไปอัพไซด์ได้เลย เซตที่11นะคะ เซตต่อไปเซตที่12นะคะกระถางที่1เบญจรงค์น้ำทอง2ต้นในกระถางนะคะ นี่ ด่างสวยอย่างนี้เลย เบญจรงค์น้ำทองนะคะ2ต้นในกระถาง2จะเป็นเศรษฐีสุพรรณ2ต้นในกระถางเช่นกันก็เริ่มกัดสีมาแล้วบ้างนะคะนี่มาบ้างแล้วนะคะ2 3รัตนสินนะคะ หลอดใหม่กำลังแทงป้ายสวยทุกใบเลยรัตนสินนะคะ4ตัวนี้จะเป็น หลวงพ่อพูน ไม่แน่ใจว่าแผงไหมน่าจะแผงนะคะแต่กัดหน้ากัดสีมาสวย นี่นะคะหลวงพ่อพูน เซตที่12นะคะ เซตต่อไปเซตที่13นะคะกระถางที่1เป็นหนุมานเผาลงกาเป็น ตัวของอาจารย์เสริมนะคะตัวเนี้ย โตมาสวยมากอยู่นอกตู้แข็งแรงหน้าเข้มสวย หนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมนะคะ2ตัวนี้จะเป็น หนุมานทรงเครื่องนี่ หน้าชมพูสวยๆเลย3เป็นไม้แดงก็จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดเงินกำเนิดทอง 4ก็ไม้แดงเหมือนกันตุลาการนะคะ โตมาสวยหน้าเข้มออกเป็นทรงถ้วยแข็งๆแล้วก็หน้าก็จะเป็นด่างๆดำๆมาเนาะตัวนี้ เซตที่13นะคะ เซตต่อไปเซตที่14ก็ออกเป็นใบกลม1ตัวนี้จะเป็นราชาวดี นี่ก็จะด่างๆแบบนี้ นี่นะคะราชาวดี ได้อันนี้น่าจดทะเบียนเนาะ2ตัวนี้จะเป็นราชาวดีแผงนี่มันจะต่างกันนะคะนี่เอาไปเลี้ยงเทียบได้เลยอันนี้ก็จะคือใบกลมมันวาวกว่านะคะตัวแผงนี้นะคะปูก็จะเขียนป้ายว่าราชาวดีแผงนะคะตัวนี้เดี๋ยวเสริมให้ นี่นะคะ2 3หลวงปู่หิน2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่หินนะคะ2ต้นในกระถางเดี๋ยวขึ้นต้นที่เขากัดหน้าให้นะคะ4เรียกทรัพย์นะคะไซส์โตๆเลยเรียกเงินเรียกทอง นี่ เซตที่14นะคะ สำหรับวันนี้นะคะปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมด14เซตนะคะปุ๊กฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ